สวัสดีทักทายทุกคนคือเก่าจ้า ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่จ้า ยังออกจากประเทศนี้บ่ได้เลย เพราะว่าความสวยงามแล้วก็วิวความเป็นธรรมชาติเขานี่สุดยอดอีหลีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือประเทศเอสโตเนียอืมตั้งอยู่ทางเหนือของทวีปยุโรปเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่แจนเพิ่นก็สิพาเฮาไปโรงเรียนเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นมีเรียนเพิ่นก็เลยพาเฮาไปโรงเรียนจ้า หลายๆคนที่เข้ามาใหม่เนาะที่กำลังเห็นคลิปสาวก็อาจสิบ่ฮู้ว่าประเทศนี้มันอยู่หม้องใดของโลก ตอนแรกสาวก็บ่ฮู้คือกันเด้ว่าประเทศนี้มันอยู่หม้องใดเนาะอันมันอยู่ใกล้ๆกับประเทศฟินแลนด์จ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับประเทศฟินแลนด์เป็นเมืองหนาวนะบ้านเพิ่นมาบ้านเฮาก็ประมาณ แปดพัน กิโลเมตรจ้ะพี่น้อง นั่งเครื่องบินสองต่อพุ่นละใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบหก ชั่วโมงจ้าทั้งนั่งทั้งนอนพุ่นละเนาะ สิบหก ชั่วโมง แต่ว่าก็ยังดีอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าตอนที่พ่อใหญ่แจนเพิ่นขึ้นเครื่องกลับบ้านเพิ่นน่ะเนาะตอนที่อยู่ในเครื่องเพิ่นก็ยังสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ยังส่งข้อความยังโทรหาเฮาได้อยู่เด้เออ อันสาวก็บ่ฮู้ว่าทุกมื้อนี้นั่นเขามีอินเทอร์เน็ตในเครื่องบินนำบ่จ้าพี่น้องสาวก็บ่เคยขึ้นเครื่องจักเทื่อแต่ว่าพ่อใหญ่แจนเพิ่นบอกว่าเป็นบางสายการบินเท่านั้นที่ว่าจะมีอินเทอร์เน็ตเพิ่นก็เล่นโทรศัพท์เซยแหมเฮาล่ะคิดว่าอันเพิ่นอยู่เทิงเครื่องเพิ่นสิแชตสิหยังหาเฮาบ่ได้นั่นนะจนว่าสาวได้ถามว่าเอ้าเธออยู่เทิงเครื่องเทิงคืออันแชตหาฉันได้เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขามีอินเทอร์เน็ตเทิงเครื่องบินแล้วจ้าเพิ่นว่าแต่ว่าจะมีเฉพาะบางสายการบินเท่านั้นเพิ่นว่านี่ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนเพิ่นแล้วพี่น้องสังเกตบ่ว่าประเทศนี้บ่ค่อยมีเสาไฟฟ้าจ้าสาวยังหาเสาไฟฟ้าบ่เห็นจักต้นเลยเกิดความสงสัยก็เลยถามอ้ายแล้วว่าอันเสาไฟฟ้าอยู่ไสประเทศนี้คือบ่มีเสาไฟฟ้าเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาฝังไว้ใต้ดินจ้าพวกสายไฟอีหยังนี่เออมันก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะบ่ได้มีสายระยงระยางก็คือบ้านเมืองเขานี่สะอาดสะอ้านแฮงจ้าพี่น้องตอนที่เพิ่นมาบ้านเฮาน่ะเพิ่นก็จ่มเด้จ่มว่าเฮาน่ะบ่ทำความสะอาดบ้านเพิ่นก็เช็ดกระจกว่าซั่นไปนักเรียนเฒ่าสิเข้าห้องเรียนแล้วบัดนี้หลายคนก็สิสงสัยว่าเป็นหยังพ่อใหญ่แจนคือยังได้มาเรียน เพราะว่าอันก่อนหน้านี้นะเพิ่นนั่นทำงานหาเงิน เก็บเงินไปเที่ยวรอบโลกกันยังว่าพี่น้องค่าแต่ไปเที่ยวก็เลยบ่ได้เรียน อันสรุปว่าก็ได้มาเรียนนำเด็กน้อยจ้าเฒ่ากว่าหมู่ถือโทรศัพท์ย่างกงดงกงดงเข้ามาเพิ่นบ่เห็นได้ว่าครูเพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้าอันจนเพิ่นได้ว่าอุ๊ยฉันไม่เห็นว่าคุณครูนั่งอยู่ข้างหน้าเพิ่นว่าหลังจากที่เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาเฮาเข้ามาในยิมบัดนี้เพิ่นมาอันออกกำลังกายนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นเป็นสายออกกำลังกายเพิ่นบ่แม่นสายดื่มสายดิ่งบ่ดื่มดอก แต่ว่าสะสมเหล้าเต็มห้องฉันขอมากินแหน่จักขวดก็บ่ได้หลังจากที่เพิ่นไปออกกำลังกายในยิมแล้วเพิ่นก็ออกมาข้างนอกจ้ามาย่างต่ออีกหกกิโลว่าซั่นเออจากนั้นก็ถ่ายรูปวิวสวยๆมาให้เฮาเบิ่งอันนี้ก็เป็นเรือจักเรืออีหยังดอกจ้าพี่น้องเซาก็บ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศประเทศเขางามงามเนาะจักสิมีวาสนาได้ไปเที่ยวบ้านเพิ่นบ่ดอกจ้าพี่น้องถึงสิบ่ได้ไปได้เห็นแค่นี้ก็สบายหูสบายตาแล้วเนาะจ้าพี่น้องถือว่าเฮาโชคดีแล้วล่ะอารมณ์ก็แบบว่าเฮาได้ไปนำเพิ่นนั่นล่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแหน่เด้อจ้าสิได้หาสิ่งงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องอีกเนาะผู้ใดเบิ่งจบก็ขอให้ถูกหวยในงวดต่อไปเด้อจ้า